สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่าน มาพบกันอีกแล้วนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในแอป ไทยเชดดูเอลนะครับประลองหมากรุกไทย ก็จับคู่มาเจอกับท่านช้างศึกนะครับ เรตติ้ง หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง มาด้วยม้าเทียมนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ เปิดเป็นม้าโยงขวานะครับ ม้าโยงขวาของไก่เก้าฟ้าครับปะทะ ม้าเทียมขุนพลเดี่ยวเบี้ยคู่กลางของสี ขาวนะครับ คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยมาแบบนี้ก็เอาเรือมาประกบคู่นะครับ ตั้งใจว่าจะโจมตีนะครับหมากสีขาวเขากินมาก่อนครับกินตัด อืมกินตัดเสียทรงเลยนะครับไปครับ ดันเบี้ยค้ำขึ้นมาอีกอือหือจังหวะนี้ก็เสริมโคนขึ้นไปครับ ปูสามมาทางด้านปีกขวา จะมาทิ่มใส่โคนเราแล้วนะครับ อืมจึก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  เอาไงดีอ่ะทิ่มไปครับ ทิ่มสกัดไปก่อน มาเสริมโคนมาอีกก็ทิ่มสกัดเข้าไปอีกนะครับ ฝังสูงไหมนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ท่านช้างศึกกินออกมาครับ ขาวถอยโคนเอาเรือมาลุกหรือเปล่า อืม หลบขุน เขายังไม่รุกนะครับ ก็ยืนกักๆไว้ก่อนนะครับ เอาไงดี ขยับเบี้ยทางด้านปีกขวานะครับขึ้นไป คู่ต่อสู้เสริมม้าขึ้นมาเราลอยเบี้ยครับ นะครับต้องการทำลายโครงสร้าง เบี้ยของสีขาวนะครับไปครับลอยเบี้ยให้กินฟรีๆนะครับ นะครับ จังหวะนี้ก็ไหลโคนขึ้นไปนะครับเราจะปีน ไหลโคนไปอยู่ข้างกระดานนะครับอุ้ย โดนลุกปักมาหนึ่งดอกนะครับ ยังไม่ได้บอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับต้องหลบขุนไปก่อนนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ป้องกันนะครับอ้าวจะกินเบี้ยไม่ให้กินครับ ถ้าจะกินก็ต้องออกแรงกันอีกหน่อยครับ กินได้จริงๆนะครับ เราก็ เอาม้าขึ้นไปจับเบี้ยเหมือนกันไหม เขากินลุกลงมาหนึ่งตา ครับเขาถอยม้าเราก็กินเบี้ยคืน ครับไป ยกมาขึ้นไปตอบโต้บ้างครับโดนกินรุกหนึ่งดอกนะครับถอยหลังหนึ่งทีนะครับ อ่ามาเรา ไปไปมากลายเป็นหมากรับซะแล้วนะครับนะครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ครับ ท่าน ช้างศึกนะครับ ท่านช้างศึกก็ถือว่าเป็นหมากที่ ดุพอสมควรนะครับจังหวะนี้ถอยม้ากลับมานะครับ มาช่วย support ก่อนนะครับ เมื่อบุกไม่ได้ก็ต้องรับนะครับตั้งเกมรับนะครับ ค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับผู้เล่นท่านนี้ อ่ะเรามาดูกันครับว่า คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าจะทำยังไงต่อขยับขุนครับขยับขุนเราก็เอาโคนครับไหลโคนขึ้นไปนะครับริมกระดานครับ ก็เข้าไปตรงหน้าวังไม่ได้ครับก็ต้อง ค่อยๆเลาะริมกำแพงไปนะครับเลาะกำแพงไปครับ โยนเม็ดมาเลย กินม้ากิน จับโคนกินเข้าไปครับ ยังไงก็ช่างครับจังหวะนี้เดี๋ยวเรากินปักใส่โคนครับอ้าว กินส่วนขึ้นมา ใช้โคนกิน โคนกินผูกเบี้ยในตัวครับนะครับ ลุกลุก ยังไม่ตายครับนะครับใช้โคนกินขึ้นไปนะครับ ยังไม่ตายก็น่าจะเกือบเกือบตายนะครับ เล่นเสียวตลอดครับจังหวะนี้ถอยม้านะครับ ถอยม้าจะปักเบี้ยไล่ม้าจะมากินเบี้ยฟรีเหรอ กินเบี้ยฟรีถ้าเราม้ากินเบี้ยล่ะ มีเบี้ยฟรีอยู่ ม้ากินเบี้ยนะครับเขา คงไม่เอาเรือกินลุกแน่นอนครับน่าจะเอาม้ากิน เอาม้ากินเราก็ขึ้นไปติดม้าอ่าครับเอาม้ากินจริงๆครับก็ ขึ้นไปติดม้าครับ ติดม้าครับ ติดม้า ตำรวจก็ ไม่จับนะครับติดม้า <laughs> ติดม้าครับก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับจังหวะนี้ก็ดูครับว่าคู่ต่อสู้จะบุกยังไงต่อนะครับ มีคนด้านหลังนะ ทางด้านปีกขวาขาดอยู่ ครับ ก็ต้องคอยระวังครับบางทีเดินไปเดินมา ก็ลืมได้เหมือนกันนะฮะ ผู้เล่นก็ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง นะครับช้างศึก ครั้งก่อนครั้งก่อนเจอกันไก่ก้าวฟ้าอ่านผิดก็ขอประทานอภัยครับอ่านเป็นช้างซุกนะครับ จังหวะนี้ขยับเรือมา ขยับเรือมาเอาม้ากินโคนเลยไหม เอาม้ากินโคนเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะปักโคนใส่ม้า แม่ก็กินเรือเข้าไปก่อนเอากินม้า อืม จังหวะเมื่อกี้ไก่ก้าวฟ้ากินสองหนึ่งนี่ อืม อ่ะ อะไรของไก่ก้าวฟ้าครับก็ ไม่ทันแล้วครับ เล่นไปเล่นไปเล่นมาเริ่มเบอร์นะครับจังหวะนี้ก็ เป็นรองแล้วนะครับลุกเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันนะครับ ไหล เอาเรือมาอีกลำหนึ่งนะครับ ก็จะบุกโจมตีนะครับกะ เดี๋ยวก็จะไหลโคนขึ้นไปจับกินม้า เขากินเบี้ยเราลุกกินม้าคืนนะครับ ถอยม้าไปกันนะครับ ถอยม้าไปกันก็ ไปครับอ้าว อืมลืมอีกแล้วครับ อะไรของไก่เก้าฟ้านี่ครับ เห็นด้านหลังขาดพูดไม่ทันขาดคำเมื่อตะกี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับหาเสมอได้ด่วนครับนะครับจังหวะนี้ก็ปักโคนลุกเข้าไปหนึ่งดอกครับ นะครับเอาเบี้ยกินลุกเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับ จังหวะต่อไปก็อืม เอาเรือมาด้านเอาลากเรือมาทางด้านปีกซ้ายครับ ล็อกไว้ก่อนครับไม่ให้เรือของไม่ให้ขุนของสีขาวได้หนีนะครับ ครับโอ้อันนี้ไก่ก้าฟ้าหลุดไปสองดอกนะครับ โดนรุกหนึ่งดอก บังครับ ป้องกันตัวไว้บ้างนะครับ ซ้อนเรือหรือเปล่าครับซ้อนเรือเดี๋ยวไก่ก้าวฟ้าก็จะปล่อยนะเม็ดเม็ดปล่อยไปเลยนะครับจะเอาเรือไปลุกไม่ทันครับ ยกม้ามากันแล้วครับจะกินเบี้ยฟรีเรานะครับก็ถอยกลับมาครับ ถ้าซ้อนเรือก็ไม่มีปัญหาครับก็ ถอยเบี้ยกลับมาผูก นะครับ ดูกันต่อครับตอนนี้ก็เป็นรองนะครับ เป็นรองม้าหนึ่งตัวเบี้ยหนึ่งใบนะครับโอ้โหค่อนข้างที่จะขาดพอสมควรนะครับ นะครับ ก็ต้องเก็บเบี้ยที่ถุนล้านครับทางด้านปีกซ้ายและปีกขวานะครับ นะครับ เก็บเบี้ยได้สองตัวก็ มีสิทธิ์เสมอได้นะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้มาผูกไว้แล้วก็จะมารุกเรานะครับก่อกวน ไก่ก้าวฟ้าก็ยกเรือขึ้นไปกันไว้นะครับ มาดูกันครับว่าไก่ก้าวฟ้าจะเอาตัวรอดได้หรือไม่นะครับ ในตำแหน่งแบบนี้นะครับ ตัวหมากที่เป็น ทำไมต้องเดินให้เป็นรองก่อนตลอดนะครับ อืมนะครับ ก็พยายามแก้อยู่นะครับอ้าวขยับเรือมาขยับขุนมาติดเรือก็กินเบี้ยหนึ่งตัวก่อนครับค่อยๆเก็บสะสมเล็กผสมน้อยไปก่อนนะครับ นะครับก็เหลืออีกหนึ่งตัวครับก็กินปั๊บก็ไป ผูกผูกเราลุกได้ไหม เอาเรือเรือรุกก็ปักไปอีกหนึ่งดอกนะครับตก ตกแปดไปเลยนะครับ เรือลุก ต้องเป็นเรือตัวขวานะครับเรือตัวขวามือทางด้านปีกปีกขวา ลุกจุก เขาลง ถ้าลงผิดนี่ เกือบจนนะครับเสียม้าเลยนะครับจังหวะนี้ก็ลุกไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ เอาเรือปิดฮ่าสกูถอยหลังมากินเบี้ยครับ สกูถอยหลังมากินเบี้ยนะครับในตำแหน่งนี้ครับ เก็บไปสองครับตำแหน่งนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเสมอได้แล้วนะนะครับ แลกเรือแลกเรือ อืมยังไม่แน่ครับคู่ต่อสู้มีม้านะครับอาจจะโดนลูกคาดก็ได้นะครับ จังหวะนี้ก็เอาเรือ ขยับมาด้านปีกซ้ายลุกปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับ ปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันนะครับ เอาหนีแบบนี้ก็ศอกสั้นครับ เจอศอกสั้นเข้าไปปักเข้าไปหนึ่งดอกนะครับ เอาคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปเลยนะครับ ในตำแหน่งนี้ครับก็โกงความตายอีกแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดหัวใจให้กันและกันนะครับ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายนะครับ ติชมกันได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ